มยังเมตตาภารณังกรอมัสเ โคมิตจงเป็นผู้ให้มีโทษโดยอิทธานังปริารามิจงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิดตาเพสตาสุขิตาหุตโถ